สวัสดีค่ะ โอ้ย เปียกเลยสิลูก มันเปียก บายเบิ่งดู บายเบิ่งดู มันเปียก นั่น เปียกบ่ลูก เปียก มายายมัดผมให้ใหม่มา จ้า เออ ตกเด้อ มา สาวผม สาวผม เอ้ย เอามา มายาย เอามายายเร็วๆ ยายสิมัดผมให้ใหม่เร็วๆ นอนหัวตื่นพี่น้อง ไปนอนอยู่ฮ่มขาม กวยอู้ผู้ละอันโต้งเล่น โต้งเล่น โต้งเล่น บัดนี้นอนตื่นแล้วนี่ นอนหัวตื่น ไปโอโต้นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดี 770 811 ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณยา สวัสดีกิฟซ่า
เนี่ยเราไปหอบแล้วมันในตาปนกัน
ชอบครัวคุณยายไหมคะ ครัวบ้านนอกนะคะ ยายศรีนวล ยายศรีนวลไม่หลายวันแล้ว หลายเดือนนี้ได้เจอกันอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดียังโอโต้ สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ออโต้ด้วย
พี่พลอยสวัสดีค่ะก่อนลูก พี่พลอย พี่พลอยสวัสดีค่ะก่อน
มัมมัม
พี่พลอย มัมยังไง กินไปแล้วขวดหนึ่งมาหั่น
บ่ได้กินแล้ว
นะ เห็นหน้าไม่ยี่บีบ่ได้ หน้าเป็นนม
หน้าเพิ่นกำลังเป็นเด็กน้อยเนาะ
เออ เด้อสายตา เออ สายตา สวัสดีค่ะ อ่ะ มุกเจ้ากะว่าเด้อ อีหล่าอย่าเคาะ อีหล่า แมงอีหยังขึ้นมาอยู่หั่น อีหล่าอย่าเคาะ อย่าเคาะเด้อ
โอ้ อะไรคะ
อยู่กรุงเทพฯฝนตกบ่คะ
โล หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด
เจ้ากะเบิ่งโลดเวลาข่อยกล้องขึ้น แต่ว่าผู้ใดอยู่ในกล้อง มันสิมีแต่คุณพลอยเด้ แต่คุณเพชรพุ้น เห็นบ่ ลี้ไปพุ้น ลอยไปพุ้น คือผู้เลี้ยงคือหยังนี่ มึงไงพุ้น น้อยนักน้อยหนาเด้ ไปแล้วยายนาง ยายนางไป ยายนางไปตัดละมันแล้ว ยายนางที่ปลูกมันแล้ว
มีธุระโทรหาดอก
นาง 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 ไปผู้เดียวเองได้แล้วระวังสิ ไป เพราะไปหลายเที่ยระวัง
นั่นผีบ้าข่มขืน
โอ้ย
ธุระบัดสิยังสิไปสิ
สายตา สายตาเฮ็ดไหมดู สายตาเฮ็ดไหมดู
เพชร น้องเพชรมานี่
พี่พลอยซ้ำ
ไปส่งยายนางสิ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
แฮงแฮงงาม
ยายอาบน้ำให้อีแดงหัวแต่แล้วบังหัน ไลอ่อนบ่อยู่ บ่ได้อาบน้ำให้ แง่น <laughs> อย่าไปเด้อลูกเด้อ อย่าไปเด้อลูก แมวเป่าเด้อ